สวัสดีครับเต้ช่างคุยครับวันนี้เราจะมาบอกในเรื่องของ 3 จุดสังเกตรอยร้าวอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้และต้องรีบแก้ไขตรวจสอบโดยด่วนครับ รอยร้าวแบบที่1ครับคือรอยร้าวแบบแนวเฉียงครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นรอยร้าวที่เกิดจากเสาครับมีอาการทรุดตัวลงครับคานไม่สามารถพยุงเสาให้อยู่ในระนาบเดียวกันได้ครับทำให้ผนังแตกร้าวสาเหตุหลักมาจากการต่อเติมผิดหลักเสารับน้ำหนักไม่ไหวหรือฐานรากทรุดตัวไม่เท่ากันทำให้เสาเข็มนะครับเคลื่อนที่ครับ รอยร้าวแบบที่2ครับคือรอยร้าวแนวดิ่งครับเกิดขึ้นกลางผนังเลยครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นรอยร้าวที่เกิดจากมีน้ำหนักกดทับพื้นด้านบนที่มากเกินไปทำให้เกิดอาการแอ่นตัวเป็นรูปตัว U ครับคานรองรับน้ำหนักไม่ไหวส่งผลให้ผนังด้านล่างนะครับแตกร้าวลงไปในแนวดิ่งแบบนี้เลยครับ รอยร้าวที่3ครับเป็นรอยร้าวข้อปล้องครับ เป็นรอยร้าวลักษณะที่เกิดจากตัวเสาครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นที่เสา รอยร้าวจะเป็นปล้องครับ ลักษณะแนวนอน สาเหตุเกิดจากรากฐานทรุดตัวไม่เท่ากัน ทำให้เสาแอ่นตัวและแตกร้าวได้ครับ แนวร้าวชนิดนี้บ่งบอกถึงความไม่มั่นคงของโครงสร้าง และอาจเสี่ยงต่อการถล่มของบ้านได้เลยนะครับ รอยร้าวที่เกิดขึ้นภายในบ้านครับเป็นสัญญาณเตือนครับที่เราไม่อาจจะมองข้ามได้เลยนะครับผมใครที่พบเห็นรอยร้าวลักษณะแบบนั้นนะครับเกิดขึ้นในตัวบ้านของคุณนะครับอย่าลืมติดต่อผู้เชี่ยวชาญนะครับรีบแล้วก็เร่งมาตรวจสอบโดยด่วนเลยนะครับเพื่อความมั่นใจครับว่าบ้านของคุณครับเป็นที่พักพิงมั่นคงและปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ ส่วนใครที่สนใจเกี่ยวกับงานก่อสร้างรวมไปถึงข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการช่างคุยของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ IDEA I CAN.